วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับ The Secret Flower นะครับ เกมของ Daryl นะ โดยที่วันนี้เดี๋ยวผมจะสอนด้วยแล้วก็เล่นให้ดูด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมีน้องมิ้นกับเจสเปอร์นะครับมาช่วยสาธิตนะ เกมนี้มันพิเศษมากตรงที่ว่ากล่องมันแค่นี้เอง กล่องมันเหมือนเป็นซองการ์ดแค่นี้นะครับ แล้วเวลาคุณเปิดออกมาเนี่ย มันก็จะไม่มี rulebook มันจะมีแค่การ์ด 16 ใบ แล้วก็ ตัวของกล่องเนี่ยก็จะเป็นวิธีการเล่นอยู่ในกล่องเลยนะครับธีมของเกมก็คือมันจะเป็นเกมแนว deduction นะ เราจะมีตัวเลขของการ์ดเนี่ยทั้งหมด 16 เลขนะครับ เป็นดอกไม้ต่างๆ 16 ใบ แล้วทีนี้เราก็จะแจกนะครับ อยู่ที่จำนวนผู้เล่นนะ มันจะมีโหมดง่ายกับโหมดยากนะครับ โหมดง่ายเนี่ย table 1 โหมดยาก table 2 เดี๋ยวเราเล่น table 1 ให้ดูแล้วกันนะ เล่น 3 คนนะครับ เราก็จะมีใบที่ต้องคว่ำไว้ตรงข้างหน้าเราเนี่ยมี 2 ใบ 2 ใบ แล้วก็คนสุดท้ายเป็น 3 ใบ เราก็จะมี question card ก็จะเป็น 3 ใบ 3 ใบ แล้วก็ 2 ใบนะครับ อย่างนี้ ใครเป็น first player Jasper ใช่ไหม
พี่ มิ้น
หนูเหรอ
โอเค สมมติว่ามิ้นเป็น first player ใช่ปะเขาก็จะต้องมี
เอาพี่แก้มือ
2 ใบข้างหน้า Jasper มี 2 ใบข้างหน้า และพี่มี 3 ใบข้างหน้า ก่อนที่เราจะเล่นเราเปิด เราสามารถดูข้างหน้าเราได้ก่อน เราเรียงก่อนครับ เรียงจากน้อยไปมาก เรียงการ์ดจากน้อยไปมาก อย่างนี้นะ ซ้ายไปขวา ทุกคนเรียงแล้วใช่ไหม แล้วใบที่เหลือเนี่ยเป็นใบ question นะครับ ที่เราจะไปถามคนอื่นอีกทีหนึ่ง เราจะมาตัด choice กันสมมติเริ่มจากมิ้นใช่ไหมเขาก็จะสามารถถามใครก็ได้ในวงครับ จะถามการ์ดตัวเองก็ได้นะ หรือถามคนในวงก็ได้ แปะมาเลย
เบอร์อะไร
เขาแปะมาว่าอยู่ใน range ไหนนะครับ ถ้าคำตอบอยู่ใน range ไหน เราก็เอาด้านนั้นชี้ขึ้นมา อย่างเช่นใบเนี้ย คือไม่ 1 ก็ 2 3 4 นะครับ แจสเปอร์ถามต่อ เป้าหมายคือเราจะค่อยๆตัด ให้หมดนะครับ ว่าเลขคืออะไรบ้าง เราต้องมาทายใบเนี้ย Secret Flower มันคือเลขอะไร นี่ ดีนะ ดีนะ ถูกต้อง นี้เลย
โอเค
พี่ถามใบนี้ ถามว่าเป็น herb หรือเป็น woody ก็คือ 8 ใน 16 อ่ะ มันคือ 50 50 แต่เราจะค่อยๆตัด choice ไป มิ้นถามต่อ ใบนี้อยู่ในโซนนี้ไหมใช่ไหม ใช่ ถูกต้อง ใบนี้
คู่อยู่ที่
ใช่ เป็น odd หรือ even นะครับ เป็นคู่หรือคี่ใบนี้
ขี้
50 50 โอเค ใบนี้ถามของยูแล้วกันนี่ ดอกไม้จากประเทศไทย ดอกอะไรวะ Golden Shower ราชพฤกษ์ อยู่ในโซนนี้หรือเปล่า ใบนี้ 3 7 11 15 ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ ไม่อยู่
ก็กากบาทไป ทีเนี้ย มันก็จะเหลือจะเหลืออีกใบหนึ่งลองถามมา
พี่ ของผมด้วยอันหนึ่ง
หนู
จริงๆ มันไม่ได้กำหนดนะว่าแบบคุณต้องถามแบบอย่างน้อยหนึ่งใบหรือเปล่า
เอาพี่มิ้นก่อน
แต่ว่าเราเล่นกันแบบนี้มันง่ายดี
สีอะไร
นี่เขาโยนไปตรงนั้นก่อน
ใช่
เพราะว่ามัน50-50อันเนี้ย
ถ้างั้นผมก็เสียอะไร
อันนี้ถามว่านี่สีอะไร
อือฮึ
สีอะไร สีนี้
อ๋อโอเค
นี่เราก็ต้องมาเริ่มหาแล้วครับว่า เลขไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับโดยทีเนี้ย ไอใบที่มันมี2คำใบ้เนี่ยปกติมันจะง่ายที่สุด แล้วเวลาอยู่ถามนี้มันก็เป็น50-50เลย
อันนี้มันเป็นวูดดี้สีแดง
เป็นวุฒิสีแดงก็คือไม่ 12ก็ 15แต่ว่า12มันออกไปแล้ว
12กับ 15 15
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ15แน่นอน
ง่ายขึ้น ต่อไปอันไหน
อันเนี้ยเป็น1 2 3 4
สองอยู่นี่
อือฮึ
2อยู่นี่ใช่ไหมก็จะเป็น1 3 4แต่ว่ายากมากเพราะว่า1 3และ4เนี่ย
ยังไม่ออก
มันน้อยกว่า15ทั้งหมดเลย
อืม เดี๋ยวไปกองให้มันง่ายกว่า
โอเคอันไหนมีอันไหนที่พอจะได้อันนี้สีม่วง
อันนี้ม่วง อันนี้ไปแล้วสองอัน ก็เหลือแค่
10 11 13 16
สิบ
10
10อยู่นี่16อยู่นี่
13กับ 11
ก็คือเป็นไม่ 11ก็ 13ก็ยากอยู่นะ
11 13 มันต้องมากกว่าเท่าไหร่ อันนี้มันเลขต่ำอยู่แล้วไม่ค่อยช่วย อันนี้น่าจะเป็นสามอันนี้น่าจะหนึ่งไหมถ้าอย่างนั้น
เฮ้ยคุณเดาได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ เออนี่ไงหนึ่งวันนี้มันเรียงต่ำสุดใช่ไหมหนึ่ง
พออันนี้ อือฮึ อันนี้หนึ่งอันนี้สาม
และอันนั้นสี่
จบ
<laughs>
อันนี้เดาว่าอะไรนะ
สาม
สามหนึ่ง
หนึ่ง
ทีละใบก่อนนี่3นะไป
อันนี้หนึ่ง
อันนี้เพราะว่ามันเป็นน้อยกว่า3ด้วย
อือฮึ
ใช่
เฮ้ย
เผื่อ
genius ว่ะ
อันนี้สี่
สี่
เฮ้ย genius ว่ะ ต่อครับ
ต่อ เดี๋ยวนะเริ่มไหนดี อันนี้ม่วงใช่ไหมเอาม่วงไปก่อน
ม่วงนี่มันเป็นไปได้เยอะอยู่
เดี๋ยวอันนี้นี่ไม่ใช่สามไม่ใช่เจ็ดเจ็ดไปแล้ว11 ยังไม่
ไม่ถ้ามันใช่มันต้องวนด้านนี้อยู่แล้ว
รู้ แต่ว่าอ๋อเออ ก็คือไม่ใช่อันนี้เลย
มันคือโซนเนี้ยมันคือโซนเนี้ย1 2 5 6 9 10 13 14
หนึ่งสองไปแล้วห้าไปยังห้ายังไม่ไป
อ่าฮะอาจจะเป็น5
หกไปแล้วเก้าไปแล้ว10ไปแล้ว13ยัง
5 13 14
14อ่ะ 14 ยัง
เป็น
หลายเลขเกิน
เยอะอยู่ 5 13 14เป็นไปได้เยอะ
อืม
อันนี้
เลขคี่
เลขคี่ ก็ยากอยู่
137
แถวนี้
ห้ายังไม่ไป
แถวนี้
5ยังไม่ไป
นี่กองจัตเปอร์ออกหมดแล้ว
เก้าไปแล้ว11 11ยังเนาะ
อือฮึ
อือฮะ
อันนี้ก็สีม่วงใช่ไหม16 กับ10ไปแล้ว16กับ10กับ11กับ13
อือฮึ เดาเลยปะล่ะ
13อย่าลืมว่าเรามีไพ่อยู่ในมือ
<laughs> อะ
13
13ครับ
มาได้
ช่วยอะไรไหม ช่วยอะไรไหมตัด choice
ช่วยอยู่
ช่วยช่วยอันนี้ตัดออก
อะไรได้ไหม อันนี้ก็คือไม่5ก็
ห้า
มี5เดียวปะ9ไปยัง
เก้าไปแล้ว เหลือแค่ห้ามั้ง
9 11 ไง
สิบเอ็ด ห้ากับ11 15ไปแล้ว
ถ้ารู้ใบนี้อาจจะช่วย
นี่5 11ส่วนอันนี้
ใบนี้มันต้องอยู่ฝั่งนี้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อันนี้น่าจะห้าไหมอ่ะ
ไม่อันนี้มันอยู่ฝั่งนี้นะก็คืออันนี้ต้องเป็นแบบ 13หรอ
อ๋อ สิบสามไปแล้ว
13 ไปแล้วนี่ เดี๋ยวนะ
อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมไล่เลย
สิบสี่เหรอ
ไล่เลยหนึ่งสอง ห้า
ไม่ต้องนับไปเป็นเลข
อ๋อ
เออใช่ใช่มันเป็นเลขอะไรก็ได้นี่หว่า14ก็ได้นี่หว่า
สิบสี่เหรอ
ห้านี่
เฮ้ยแช่นี้รอบนี้ยากว่ะ
นี่ห้า
หกไปแล้ว หนึ่งสองไปแล้วห้าหกไปแล้ว
เก้าไปแล้ว 10ไปแล้วเหลือห้ากับ14ป่ะ
อืม
เออห้ากับ14
แล้วฝั่งเนี้ยเป็นไปได้อะไรบ้างนะ10
เลขคี่
อืมได้ขี้ห้ากับ11
ห้ากับ11 เลย
ถ้าเมื่อกี้น่าจะเป็นน้อยกว่าปะ
ไหม
อันนี้น่าจะน้อยปะ
อืม
นี่น่าจะเป็น5นะถ้างั้น
แต่อันนี้ก็มีโอกาสที่เป็นสี่เอ้ย14ด้วยนะ
อืม
ไม่ก็
หนูก็ช่วยสองใบนี้ไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ
มันไม่น่าจะมากกว่านี้แล้วไงเพราะว่า
อันนี้ก็อาจจะเป็นห้าหรือ 11 ก็ได้
15 16ออกแล้ว15 16มันออกแล้วใช่ไหมมันไม่มีทางที่มันจะไปมากกว่านั้น เดี๋ยวนะ
แล้วอันนี้
อันนี้ก็จะเป็น
ตอนนี้เหลือห้า11 14ครับ
นี่ก็อาจจะเป็นมากสุดหรือน้อยสุดก็ได้ไง ตรงเนี้ย ใช่ไหม
ใช่อาจจะเป็นตรงนี้11กับ14 อย่างเงี้ย
หนูไม่มีสิทธิ์ช่วยตรงนี้ใช่ไหมหนูมีสิทธิ์เดาตรงนี้ได้ใช่ไหม
ใช่แต่อยู่นี้ไม่ได้แล้ว
อ่าโอเคทำอะไรไม่ได้ละ
แต่จริงมันก็เดาได้แล้วนี่หว่า
ใช่หนูเดาได้แล้วหนูรู้แล้วตอนนั้น
<laughs> แต่จริงก็เดาได้แล้วนี่หว่าก็ตอบเลย
ตอบเลยใช่ไหมไม่ต้อง
ตอบไปนี้เลยเพราะยูรู้คำตอบอย่างนี้แล้วไง
ห้า
อืม11 14
ใช่
จบ
นี่11แล้วก็14 เพราะมันรู้ไงมันเหลือแค่คนเดียวไง
เออ
ใช่ปกติอ่ะเขาจะไม่ให้เรา
ทายหมดเหรอ
ช่วย คือเหมือนกับถ้าเราจะช่วยวิเคราะห์การ์ดตัวเองอ่ะมันต้องเป็นข้อมูลที่แบบมัน publish ไปแล้วแบบว่าเลขมัน obvious แล้วอ่ะเลขมันแบบเรียงมาแล้วเราก็เลยบอกว่าอันนี้แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นอันนี้เนี่ยมันเหลืออยู่ตัวเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าไปบอกใบ้ทั้งหมดไม่ได้
อืม
ทีนี้เราก็เล่นไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณทายนั้นถูกก็ชนะนะแล้วก็ถ้าเกิดเล่น5คนเนี่ยมันก็จะ advance ไปอีกนะมันจะมีคนละ1ใบ2ใบอะไรเงี้ยแล้วก็หมวดยากก็จะ question จะน้อยกว่านี้อีก
สมองมันเหนื่อย
นะครับเหนื่อยไหมสมองเพลีย
เออเล่นแบบแต่สีเดี๋ยวเลขเดี๋ยวประเภท
เล่นเกมนี้ <laughs> สมองโคตรเพลียนะครับอันนี้ไปหาซื้อกันได้นะเกมกล่องแบบเล็กๆเล่นง่ายนะครับ โอเคแค่นี้แหละ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ